จุดพักร้อน จุดพักร้อน จุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจ
ดีกว่าจุดพักใจ
และนี่ทุกคนครับก็คือเสื้อใหม่ของเรานะทุกคนครับไม่ได้ทำเสื้อมานานนะทุกคนเป็นเสื้อจุดพักใจไม่ใช่จุดพักร้อน ใช่
เฮ้ ใครที่เป็นสาวกของจุดพักร้อนเนี่ยต้องซื้อไว้เลยนะ
และที่สำคัญนะพวกนายนะรู้ไหมเสื้อนี้ราคาแค่10 Robux เท่านั้นนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าอย่างถูกเลยนี่นะ
บอกแล้วว่าทุกคนครับไม่ซื้อไม่ได้แล้วทุกคนอย่าลืมไปซื้อด้วยที่กลุ่มกบเลี่ยนหลามตอนนี้เลยทุกคนครับ Let's go ไปซื้อกันเลยนะ
ถ้าซื้อแล้วก็อย่าลืมใส่โชว์แล้วทุกคน
ใช่
เดี๋ยววันนี้นะพวกนายนะเราจะมาเล่น map ที่มันเกี่ยวกับเราจะต้องวางบล็อกไม้นะเว้ยเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงนะพวกนายนะ
แล้วเจ้าหญิงไปทำอะไรให้เราต้องไปช่วยล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เจ้าหญิงติดคุกอยู่อะ
เฮ้ย
โดยวิธีการช่วยทุกคนครับไม่ได้ขี่ม้าไปช่วยหรือว่าขี่มังกรไปช่วยแต่เป็นการมาตัดไม้นะทุกคน <laughs> นี่เราตัดไม้แบบนี้ทุกคนครับสามารถกด auto ได้ด้วยนะพวกนายกด auto ไปเลยไว้ดูเด
auto ฟรีทั้งสองอันเลยเปล่าอะเจ้ากอบอะ
มันฟรีทั้งสองอันเลยทั้ง auto farm แล้วก็ auto build
โอ้โห
เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วช่วยเจ้าหญิงแบบสบายๆไปเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมมีไม้ประมาณ100 กว่าเนี่ยเราสามารถเดินมาตรงนี้ทุกคนครับเพื่อลองดูตรงนี้ได้นะนี่ดูเดินมา นี่จะเป็นแบบนี้เราสามารถกดคลิกได้เพื่อวิ่งนี่ไงแล้วก็มาช่วยเจ้าหญิงแล้วพวกนายดู
เจ้าหญิงอยู่ในกรงนกอะนะ
นั่นแหละประมาณนั่นแหละแล้วเราก็จะมีเจ้าหญิงเป็นพวกของเรา
เจ้าหญิงฝาแฝดสามเลยอะ
โอ้ดู
แต่รู้สึกว่าเจ้าหญิงไม่อยากเข้าใกล้ใช่ไหมเดินเข้าใกล้แล้วเดินหนีตลอดเลย
เจ้าหญิงอยู่ห่างมากอะดูดีรังเกียจพวกเราเลย
เฮ้ย อยู่ใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
อย่าลืมกดรับของฟรีแล้วก็สปินนะเว้ย
โอเค
ไหนลองกดรับซินี่ไงกดรับไปเลย 3-4 อย่างนะทุกคนแล้วก็มี spin ด้านบนกด spin มาดูซิได้อะไร
หมุนมาเลย
ขอลองดูได้เป็นคูณ3ลักว่า
เฮ้ยฉันได้คูณ3ถ้วย
โอ้ยฉันคูณ2 15 นาทีรัก
คูณ3ช่วยทอเหมือนกันนะทุกคนอันนี้มันใช้เลยไหมอะหรือว่าเราต้องกดใช้อุ้ยแล้วแป๊บนึงนะเพื่อ spin เมื่อกี้มี spin ให้เรา spin อีกแล้วหนึ่งทีโอ้โห
เฮ้ยใช่
โอ้ยให้เร็วเหลือเกินนะเนี่ย
คูณ3ช่วยทุกคนครับประมาณนี้เลย
ของฟรีได้สัตว์เลี้ยงอ่ะเจ้ากอบ
ว่าของฟรีแล้วเหรอทำไมได้ฟรีเยอะจังวะ
ใช่
โอ้ส่วนฉันใส่นิวคลิกได้แล้วอะตอนเนี้ยคลิกอันใหม่
อ๋ออย่างฉันก็มีเหมือนกันก็คลิกกันใหม่ตรงนี้เฮ้ยดูดี
ไม่คุยกับพวกนายแล้วตัดต้นไม้ไปช่วยเจ้าหญิงดีกว่าเว้ย
เออรีบตัดเลยรีบตัดอ่ะ
auto farm แล้ว auto farm ทุกคนครับเราจะขุดไม้เยอะๆนะทุกคนเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงอีกหลายๆคนเราจะได้มีเจ้าหญิงหลายๆคนอยู่กับเราไง
แต่ตัดไม้ไม่ค่อยเพลินเลยร้องเพลงหน่อยได้จุดพักร้อนจุดพัก
ร้อนจุดพัก
จุดพัก
ร้อน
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 จุดพัก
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 ร้อน
ร้อนดี
ร้อนดีกว่า
ดีกว่า
กว่าจุดพัก
จุดพัก
จุดพักใจ
ใจ
ใจ
ตัดไม้แบบมีกำลังใจ
แป๊บเดียวฉันจะมีเป็นหมื่นแล้วเนี่ยไม้เนี่ย
โอ้โห เราสามารถกดตรงขวานนี้ทุกคนครับเพื่อดูตัวนี้ได้ด้วยโอ้โหมีขวานอย่างเยอะพวกนายลองมาดูซิ
โอ้ยถ้างั้นจะขอซื้อขวาน5แชมป์เลยละกันนะ
ขอซื้อด้วยขวาน5แชมป์นะทุกคนนะกดมาเลยประมาณนี้
ฉันขอไปช่วยเจ้าหญิงก่อนละกันมาซะ เจ้าหญิงคนแรกขอผ่านไปก่อนนะครับโอ้โหคนที่สองชุดดำ
หวาไม่เล่นช่วยคนสอนแล้วเลย
ฉันคนสองไปแล้วและกำลังไปคนสามด้วย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยคนสามมาแล้วไปคนสี่เลยดีกว่า
โอ้โห
อ้าวไม่ถึงแล้วอ่ะพวกนาย
น่าได้3คนใช่ไหม
ใช่ได้แค่3คนอ่ะเจ้ากบนี่ผู้หญิงคนนี้
ไหนเขาลองดูโอ้โหเป็นเอ้ยทำไมแต่งตัวดูไม่เหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ
เจ้าหญิงสมัยใหม่ไง
ช่วยคนใหม่แล้วคนเก่าหายไปไหนอ่ะ
คนเก่าอยู่ในคอลเลกชัน
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยเจ้าหญิงใหม่ๆเนี่ยเจ้าหญิงเก่าก็จะหายไปใช่ไหม
มันก็อยู่นะเจ้ากบแต่ว่าเราไม่ได้ใช้แค่นั้นเอง
อ๋ออันนี้ไง princess ทุกคนรูปหัวใจอ๋อเหมือนเจ้าหญิงจะคูณคลิกให้เราใช่ไหมเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นไม้10,000ของฉันขอไปช่วยเจ้าหญิงก่อนนะโว้ย
ไปด้วยผมจะมาช่วยเจ้าหญิงเลยเพื่อหาคนใหม่ๆแล้วก็กดวิ่งใหม่ปึ๊บ
โอ้ยเจ้าหญิงคนแรกไม่แลหรอกครับ
คนสองช่วยแล้วทุกคนก็คนสองดูดีมากเป็นเหมือน maid แล้วคนสามอ่ะ คนสี่ไม่ถึงโอ้สามารถ rebirth ได้แล้วทุกคนครับผมจะกด rebirth เลยละกันเพื่อเทพขึ้นกด rebirth ไป
เฮ้ยพวกนายมัน auto rebirth ได้ฟรีเปล่าวะ
ลองกดดูไม่ฟรี
เฮ้ยแต่ว่า rebirth อันเนี้ยดีนะมันเอาแบบว่าเอาแชมป์ไปเท่าที่มันเอาเท่านั้นเองอ่ะ
เฮ้ยอย่าลืมพวกนายอย่าลืมมันมีสัตว์เลี้ยงให้เราได้ซื้อด้วยอย่าลืม
ขอโทษด้วยนะฉันลืมฉัน rebirth หมดแล้ว
แชมป์ฉันหายไปหมดแล้ว
ของฉันยังเหลือในการเอามาสุ่มสัตว์อยู่ สุ่มประมาณนี้ทุกคนครับ2ตัวแล้วก็ใส่มาเลยทุกคนแล้วก็มาขุดไม้เลยนะครับผมเก็บประมาณ 57,000 แล้วทุกคนครับมาลองวิ่งเลยทุกคนรอบนี้มาดูซิว่าจะถึงไหมเจ้าสาวคนที่4นะทุกคน
เฮ้ยพยายามเข้านะแบกไม้ขนาดนี้เราต้องถึงอยู่แล้ว
พวกนายนี่มีใครถึงเจ้าสาวคนที่4หรือยัง
ฉันยังไม่ถึงเลยอะตอนเนี้ย
เฮ้ยฉันถึงแล้วคนที่4
เฮ้ยจะถึงแล้ว
โอ้ยแต่คนต่อไปนี่ยังไม่ได้ทุกคนครับคนต่อไปนี่อยู่ตรงปราสาทตรงนั้นแล้วเหมือนมีมังกรอยู่ตรงหน้าด้วยนะเห็นปะ โอ้ยพวกนายแล้วเหมือนว่ามันจะไม่ได้มีแค่โลกนี้นะทุกคนมันจะมีเป็น next world โลกต่อไปด้วยนะครับตรงนั้นน่ะ
โอ้
ใช้ 15,000 win ในการไป
โอ้ยอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวผมจะมาทำการนี่เลยไข่โรสบะ99ไหนลองดูซิทุกคนลองเปิดเลยไข่99นะครับทุกคนไม่ได้แพงมากอันนี้ กดซื้อมาเลยดูซิจะได้อะไรมากี่เปอร์เซ็นต์กันนะ โอ้ epic ว่ะทุกคน
ล็อกหรือเปล่าแล้วเนี่ย
หาง่ายสุดในนี้โอ้ยจบแล้ว
<laughs>
คูณ450ทุกคนครับก็ถือว่าดีขึ้นอยู่แล้วผมมีอยู่1,000ผมจะลองมาซื้อขวานอันใหม่ 1,100 ผมซื้อได้แค่นี้ทุกคนสีเขียวซื้อไปก่อนละกันบวก25ไม้ตรงนี้เฮ้ยมีสามารถซื้อเจ้าหญิงได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเจ้ากบอ่ะ
โอ้นี่คูณคลิกกันทุกคน 1,900 โอ้โหแพงเกิน
เฮ้ยอย่างแพงเลยนี่นะ
มีขวานให้ซื้อด้วยนะทุกคนโหเกมนี่โคตร OP เดี๋ยวผมยังไม่ซื้อละกันผมเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนทุกคนแบบง่ายๆก่อนโอ้ยพอตีรอบนี้ทุกคนครับได้รอบละ 9,000 เอ้ยแป๊บเดียวเป็นแสนไม้แล้วว่ะ
ส่วนฉันได้ทีละ179
โอ้ยอย่างน้อยอ่ะฉันได้รอบละพันเลยนะ
ย
1 ล้านไม้ไม่ถึงก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วทุกคนครับไปลองวิ่งเลยดีกว่ามา1 ล้านไม้
เก็บอย่างไวเลยเจ้ากบ
ใช่ไวจริงนะครับผมพอเราได้ซื้อสัตว์ซื้ออะไรมาเปลี่ยนขวานนี่ก็ไวมาก
ฉันไปด้วยดีกว่าฉันมี500,000นะตอนเนี้ย
มาเลยเอเลี่ยนนะมาดูซิว่าจะถึงไหมถึงแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้โห อาจารย์มี100,000อย่างน้อยขอคนที่สี่ก็ยังดีว้าวคลิกเลย
เนี่ยฉันว่าถึงแน่นอน
ถึงไหมเจ้ากบถึงไหม
โอ้สุดท้ายมันยาวมากเลยทุกคนแต่ถึงว่าเฮ้ย
เอ้ย
เจ้าหญิงและนางฟ้าเนี่ยสวยจังเลยอ่ะและที่เหลือเนี่ยเราก็แค่เก็บตรงนี้แล้วไว้ให้ถึง 15,000 เพื่อไปโลกต่อไปประมาณนั้นแหละ
ฉันไม่ถึงอ่ะเจ้ากบเสียดาย
เนี่ยพวกนายตรงด้านขวามันจะมีคำว่าอีเวนต์เว้ยเราสามารถกดรับไข่นี้ได้นะเนี่ยเขาบอกเล่น18 นาทีแต่เราเล่นเกินมาเล่นเนี่ยกดรับได้เลยดิ
เฮ้ยรับได้เล
ว้าว
ย
นี่ไงได้ตัวนี้มาทุกคน
ฉันกำลังวิ่งรัวๆอยู่3 2 1เฮ้ยถึง
ว้าว
โอ้
แสดงว่าตอนนี้เหลือแค่ฉลามที่ยังไม่ถึงใช่ไหม ไม่ต้องเสียใจนะฉลามนะพวกเรารู้ดีว่านายมันอ่อน
เออนายมันกระจอกไงฉลาม
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้ากบดูดิเลขข้างล่างมันมีบอกด้วยนะเว้ย
อ๋อเออว่ะ50 700 5,000 45,000 800,000อ๋อก็บอกอยู่นี่ว่าเราต้องเก็บเท่าไหร่
เออ
อันสุดท้าย800,000สินะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละตอนนี้ฉันมี450,000แล้ว
โอ้ยอย่างช้า
ฉันมาเจอเจ้าหญิงคนสุดท้ายจนเบื่อหน้าแล้วเนี่ยนายยังไม่มาถึงอีกเหรอ
เออ
ส่วนฉันเจอเจ้าฉิงอยู่เจ้าฉิง
ว้าย
ผมมี 26,000 ถ้วยแล้วทุกคนไปต่อไปแหละนี่แนวฮาโลวีนซะด้วยนะทุกคน
มันอยู่ด่านเดิมแล้วเปลี่ยนภาพหรือว่าอะไร
มันเปลี่ยนด่านใหม่เลยเว้ยพวกนาย
โอ้โห
แล้วประเด็นคือจะไปโลกต่อจากโลกที่ฉันอยู่ตอนนี้ 20M wins <laughs> เปิดไข่ดูทุกคนเปิดไข่เปิดไข่ ได้อะไรมา epic ตรงนี้ไหนดูดิว่าแรงแค่ไหนโอ้คูณ 10.5 นะทุกคนก็ถือว่าไม่ได้แรงอะไรมากเดี๋ยวมา auto farm กันเลยได้รอบละ 15,000เราจะว่าไปทุกคนซื้อขวานใหม่ด้วยเรามีหมื่นกว่าผมจะซื้อขวานนี้ 9,000 อ่ะซื้อไปเลย rebirth ด้วยทุกคนเพื่อเก่งขึ้นฉลามได้ rebirth บ้างไหมเนี่ย
rebirth 5แล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเยอะกว่าฉันอีกอ่ะ
เอ๊ะแล้วนายเก็บแชมป์ได้กี่แชมป์แล้ว
ตอนนี้ 16,000อ่ะเจ้ากบ
เว้ยนายมาได้แล้วดิ
ฉันกำลังจะไป
เอ อมาอยู่โลกฉันเร็ว
อยู่คนเดียวนะฉลามนะโลกอ่อนๆ
รอด้วยตุ้มเตรียมอยู่
<laughs>
มาแล้ว เจ้าหญิง ทำไมไม่มีแอนิเมชันเจ้าหญิงเลยฮะไปถึงปุ๊บถูกดีดกลับมาเลย
มาฉันอยู่โลกใหม่แล้ว
ไอ้โลกใหม่ของเราเนี่ยเอเลี่ยนอ่ะสุดท้ายนี่เป็นหลัก billion เลยนะเว้ยที่จะไปถึงเจ้าหญิงอ่ะ
เว้ยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เยอะขนาดนั้นแหละ
โอ้โหงั้นฟาร์มเลย
ระหว่างนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคนแล้วก็ rebirth ฟาร์มไปเรื่อยๆซื้อขวานใหม่ด้วยละกัน25,000ตรงนี้ซื้อมา เอาไปว่าทุกคนครับผมจะลองซื้อสัตว์ทันจิโร่ดูละกันนะครับผมซื้อเลยละกันราคาถูกสุดนะครับผมมันอาจจะช่วยทำให้เราเก่งมากกว่านี้ขึ้นได้นะทุกคนซื้อมาเลย
เออนายเก็บรอบละเท่าไหร่อ่ะเจ้ากบอ่ะ
ตอนแรกไม้รอบละ180,000ตอนนี้370,000
ว้าว
โอ้โห
ก็ถือว่าดีอยู่ทุกคนครับแต่จะไปหลัก billion นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ
ง่ายกว่าพวกฉันแน่นอน
พวกฉันนี่อย่างทรมานเลย
นะลองวิ่งดูทุกคนครับเป็นชุดเจ้าหญิงนะทุกคนนะต่อไปคือ 10M 10M นี่น่าจะถึงอยู่ ไม่ถึงอ่ะ
ฉันตอนแรกอ่ะฉันเก็บไว้1 ล้านใช่ไหมฉันรู้ว่ามันจะไปได้นานมันต่อได้แค่ไม่กี่ขั้นแล้วมันก็จบเลย
นั่นแหละที่ฉันเจอ
อันนี้คือมันต้องหลัก billion เว้ยหลัก billion เลยเนี่ยฉันต้องเก็บไว้ถึง billion นะฉันยังเก็บไว้ถึงเลยเนี่ย
นี่ทุกคนดูนะทุกคนนี่
เป็นไง
ก็ต่อได้แค่4ขั้น
<laughs> ขอของดีๆเถอะนะทุกคนเปิดมาตัวนี้หน้าตาดูไม่ดีเป็น common อีกตัวหนึ่งตัวนี้เอ้ย legendary ว่ะเริ่มดีว่ะ
เฮ้ย
แล้วก็มาเป็น Epic นะทุกคนแล้วก็ลองใส่โดสแต่สิ่งที่อยากจะลองดูอีกครั้งหนึ่งคือไข่โลสบากรอบนี้คือ249เลยนะลองดูก็ได้ไหมเปิดตัวหนึ่งทุกคนผมจะได้ไปให้มันโหดๆหน่อยทุกคนครับถึงแม้ว่าไอ้เล่นกับฉลามจะไปไม่โหดไม่เป็นไรนะอันนี้แต่ผมต้องโหดให้ได้ซื้อมาเลยไข่นี้ไว้ระดับ
โอ้
exclusive
โอ้ย
อ๋อ
exclusive คือ35โอ้ 35% โหนึกว่าจะหายากกว่านี้
โอ้โหฉันนึกว่าจะเป็น 0.1 อะไรแบบนี้
แล้ว status เป็นไงอ่ะ
คูณกันละ73โอ้เยอะกว่าทันจิโร่อีกอ่ะ
เฮ้ยดีอยู่นี่
คือตอนนี้ทุกคนครับเป้าหมายผมอยากเก็บไว้ถึง1 billion นะทุกคนจะได้แบบไปไกลขึ้นนะทุกคนแต่ดูมันใช้เวลานานมากเลยนะครับเนี่ย
แล้วตอนนี้นายมีเท่าไหร่อ่ะ
มีอยู่200 ล้าน
โอ้โห อีกตั้ง800เลยเหรอเนี่ย
เออยังไกลอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูสักอย่างหนึ่งมา
เฮ้ยนายจะเอาอีกอ่ะ
เอางี้พวกนายเห็นขวานสามันไหมเรามาดูในร้านค้ามันจะมี349 649แล้วก็1,199เราซื้อเป็นพันเลยไหมเพื่อที่คลิปนี้จะได้ epic เอาไหม
นายจะลงทุนระดับพันเลยเหรอ
ฉันแล้วแต่นายเลยเจ้ากบ
อ่ะ1,000ก็1,000ทุกคนครับผมไม่ค่อยอยากเติมเลยเอาจริงกดไปเลยนี่ซื้อมาแล้วเรียบร้อยขวานไหนขวานอันนี้ทุกคนบวก 1,000% เลยนะครับผม โอ้ยได้รอบละ 3M
เฮ้
เว้
ยคุ้มค่าแล้วทางนั้น
ย
เนี่ยแหละนะเกมแนวนี้นะถ้าไม่เติมมันก็จะใช้เวลาเล่นนานเนี่ยผมเลือกมาเจอนี่ทุกคนครับคูณ2คลิกทำไมตอนแรกไม่เจอวะมาเรามาทำการเพิ่มอันนี้มาอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะทุกคนครับ ผมซื้อคูณ2คลิกมาแล้วทุกคนครับกลายเป็นว่ารอบหนึ่งแหละเราก็จะได้เป็น6 ล้านต่อรอบนะทุกคน12 million ที่เก็บมาใช้เวลาอย่างเยอะไม่เชื่อดูนี่ได้เลยทุกคนครับสัตว์50 นาทีเนี่ยผมสามารถรับได้แล้วนะกดรับเลย
ไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยฉันจะเดินไปกับนายด้วยนะเจ้ากบแต่ดูดิว่าฉันจะไปได้แค่ไหนอ่ะ
เออฉันก็ไปด้วย
เราจะเดินกันไป3คนทุกคนครับมาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะทุกคนเดินได้ไกลแค่ไหนมาเดินเลยพวกนาย
ลุยเลย
เฮ้ ยไปเลย
เฮ้ ย
มาเลยพวกนายมากับฉันมาช่วยเจ้าหญิง
เฮ้ยได้คนแรกแล้ว อ้าว
อ้าว อย่างน้อยฉันนี่ถึงเจ้าหญิงแบบรองสุดท้ายก็โอเคแล้วนะทุกคนในคลิปนี้ไปวิ่งก่อนวิ่งเร็วก่อนนี่ไงเจ้าหญิงคนนี้ช่วยแล้ว
เฮ้ยเจ้าหญิงชุดแดง
เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆทุกคนครับมาทางนี้ช่วยเจ้าหญิง1 billion ได้ไหมได้ว่ะทุกคนส่วนตรงนี้ เราพอแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเล่นมากกว่านี้เดี๋ยวเสียเงินมากกว่านี้เนาะพอแล้ว
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนห หลามกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม